อันยังสวัสดีทุกคน สวัสดีวันพุธนะ วันนี้เขาก็กลับมาทำ vlog กันอีกแล้ว วันนี้เนี่ยเขาก็ไม่สบาย เสียงเขาอาจจะแปลกๆนิดนึง เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่สบาย เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเขาถ่ายคลิปเขาก็ยังปกติยังไม่เป็นไรเลยยังมัดผมให้ลีโอยังเรียนแบบคาบเช้ายังแบบเขายังไม่มีไข้เลยแต่ว่าพอตกคาบบ่ายเขาก็มีไข้แปลกๆเลย ตอนนี้เนี่ยเขาก็พาเพื่อนไปซื้อของแล้วก็มาเตรียมตัวเข้าแถวนะทุกคนวันนี้เนี่ยก็มีการซ้อมพิธีก่อนที่จะวันพรุ่งนี้จะมีวันเป็นวันไหว้ครูของที่โรงเรียนเขาเป็นพิธีไหว้ครูเขาก็มานั่งกับเพื่อนแล้วก็แบบนั่งซ้อมนั่งไป จากนั้นเนี่ยเขาก็มาเรียนวิชาเคมี ซึ่งวันนี้เนี่ยเรียนไป2คาบแรกนั่นเองก็นั่งเรียนนั่งจดนั่งทำงานไปนะทุกคนก็แบบชิลๆ คาบ3คาบ4เนี่ยเขาก็จะเรียนเป็นวิชาฟิสิกส์นั่นเองนะทุกคน หลังจากเรียนฟิสิกส์เสร็จเขาก็จะมากินข้าววันนี้เขากินเป็นโตเกียวรสรวมมิตรแล้วก็ โตเกียวรสไส้ครีมหวานนั่นเองไส้หวานครีมสิ <laughs> แล้วก็จะเป็นเจลลี่ที่เขาชอบกินก็อร่อยมากๆ3บาทเอ้ยไม่ใช่3บาทเขาเรียกอะไร3ชิ้น5บาท จากนั้นเนี่ยเขาตกคาบบ่ายเขาก็เริ่มมีอาการป่วยแล้วทุกคนเขาเริ่มเสียงเปลี่ยนแล้วก็อื้นๆมึนๆแล้วก็แบบ วันนี้ก็ชิวๆเพราะว่าเพื่อนไปทำผ่านกัน ให้คนไม่สบายมางัดข้อ คาบบ่ายเนี่ยเขาก็จะมีเรียนเป็นวิชาคณิตเพิ่มเติมแล้วก็ภาษาไทย ซึ่งคาบเนี้ยคือเพื่อนๆชิลกันมาก เขาก็ชิลก็เลยนั่งดูเพื่อนเล่นงัดข้อกันทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง แต่เขาก็นั่งดูสักพักเขาก็ไม่ไหวเขาก็เลยนอน พอมาคาบอังกฤษเขาก็อื่นๆเหมือนเดิมแล้วก็ชิลๆเพราะว่าเพื่อนไปทำผ่านกันยังไม่เสร็จก็เลยนั่งเล่นกัน
ไม่เจ็ด3 วิ อะไรวะ
หลังจากเรียนเสร็จเนี่ยเขาก็จะมานั่งรอรถแล้วก็เตรียมตัวรอกลับบ้านซึ่งก็นั่งเล่นแล้วก็รู้สึกอื่นๆมึนๆมากไม่ค่อยไหวแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้านเตรียมตัวไปพักผ่อนนั่นเองเย้